สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ กบน้อยเรซินเอ้ยไม่ใช่ กบน้อยเอ้ยไม่ใช่เอ้มิสเตอร์กบน้อยครับผมโอเควันนี้เรามาเที่ยวกันที่ ดอยอินทนนท์ครับ อินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ครับไม่ใช่แม่ฮ่องสอนนะครับ นี่มากับท่านชายครับวันนี้
จังหวัดจอมทองเอ้ย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่จังหวัดเชียงใหม่ เคยวันนี้ก็อยู่กับนี่หลานสาวครับขลานโอเคก็ประมาณมากันแค่นี้แหละก็สามคนนะครับวันนี้ อยู่เชียงใหม่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับหนาวนิดนึงครับหนาวไม่เยอะหรอก เดี๋ยวคุยไป ป่วนอินทนนท์ให้ดู ใครดูใครดู
<laughs> วันนี้ว่างไม่ว่างนะครับ
<laughs> โอ้อันนั้น โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางไปอินทนนท์นะครับตอนนี้ก็ประมาณอีกสิบห้ากิโลนะตอนนี้ วันนี้สิบห้ากิโล ก็วันนี้ท่านชายขับรถนะครับ ก็
บริการโชเฟอร์โชเฟอร์
โชเฟอร์ครับเป็นโชเฟอร์ครับวันนี้
เหมา ค่าตัวไม่แพงหรอก
บ่าวครับ
สองสามล้านเอง
โอ้โห โอ้โหจ้างอิสริมาขับรถในวันนี้ <laughs> ไม่มีอะไรนอกจากเงินทองไม่ใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่ฮิวละ
อ๋อไม่ใช่ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวพาชมอินทนนท์นะครับวันนี้ แบบมันจะ สนุกแล้วก็ดีแค่ไหนและสวยแค่ไหนครับโอเคไปเจอกันที่นู่นครับ นู่นวิวครับวิว คุณผู้ชมครับวิว นู่น มาที่จอดรถถึงเหรอ
แล้วลงเป๋แล้วที่จอดมอไซค์ไว้หน่อย
เพื่อ
หายก็เริ่มข้อนะ
ดูว่าคุณผู้ชมโอ้โหรถเยอะมากเลยครับคุณผู้ชมวันหยุด วันหยุดวันนี้รถเยอะอ่ะโอ้โหดูครับ อือหือดู
ว่าจอดนะรถเลยนะ หาว่า
มอไซค์ด้วย
ว่าว่าร้อย
ทางเข้าดอยโอเค เดี๋ยวคุณผู้ชมตอนนี้อยู่ที่นี่นะครับ
อ๋อถ้าทำอะไรก็เลยแหละแล้วบอกคุณเลย
นี่นี่นี่ อยู่ยอดดอยตอนนี้มันตอนนี้ประมาณเวลาประมาณเที่ยงนะครับเที่ยงคุณผู้ชมเที่ยงมันก็ไม่ค่อยหนาวแล้วนะ
Nó là gì lử?
ไม่หนาวเลยละ ดู โอเค อินทนนท์ใช่ไหมถึงหรือยัง ถึงแล้ว มันร้อนนะมันร้อนมากเลยไม่หนาว <laughs> ต้องมาอยู่ในช่วง ช่วงเที่ยงครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมโอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่ดอยอินทนนท์เราก็จะพาขึ้นไปข้างบน เราขี้เกียจขึ้นรถไปครับมัน ไม่มีที่จอดนะน่าจะเดินขึ้นไปนี่แหละ โอเคไม่รู้กี่กิโลไป
ชมวิวบรรยากาศรอบๆนะครับผมโอ้โหนี่เขาเรียกว่าดอกอะไรไม่รู้ครับ
ดอก ดอกทอครับ
ดอกทองเพราะ
อันนี้ดอกทอครับ
ตรงเป็นสีทองนะครับ
เออ
เห็นไหมเขาเขียนว่า ระวังสัตว์ป่าข้ามถนนนี่ข้ามมาแล้วตัวหนึ่งครับผม
นั่นแหละ
<laughs>
โอ้โอ้โอ้ แล้วเราขึ้นไปนู่นเลยครับ ครับ ยูสเลส โอเคนะครับคุณผู้ชมนี่ช่วงวันหยุดก็ประมาณนี้เลยครับไม่มีอะไรมาก คนเยอะ เข้าไปชมวันนี้ดูนะครับดูว่า นี่ อันนี้นะครับ แม่ปานแม่ปาน
นกสายลุกปะครับ เรียกนกมีนาสีสีอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวยี่สิบองศา
ที่จอดรถอย่างนั้นเลย จอดรถแล้วทางอย่างเงี้ยนะ
อืม
อืมว่าจอดแล้วหน่อยอ่ะเด้อ
อืม
ที่เหรอ
นี่แหละ เนี่ยแต่คนเนี่ย อะไรอยู่วะ หรือว่าแกรู้แล้วเนี่ย
ไม่ละ รถน่าโสดปรีเด้อ
ก็เราไปยังเลยไปเลย
จอดรถอ่ะ
ทางเข้ากันเลยเลยเลยเจ๊กัน
แล้วอะไร
เสียแหละ แล้วก็
เอาไงย้อนเหรอ
เข้าเจดีย์คนละสี่สิบบาทนะครับ
ที่จอดที่จอดรถอ่ะ
จอดรถรถทักคอเกะ
อ๋อ
จะรู้เหรอ
แล้วก็ซื้อว่าจอดทักคอไปกันหรอ
ใส่ละ
ซื้อกะ ไม่ซื้อกะ
มือเจ็บ
ทอทอกิโลจอดรถแล้วเนี่ย
แม่
เออเอาเลยจะมา
เอาย้อนแล้ว
ไปเลยแล้วเหรอ
ว่าจอดรถเลยเนี่ยนะ นี่เฮอะไรเงี้ยเฮเดี๋ยวเริ่มมอเตอร์ไซค์ที่อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เขาเขาล็อกตอนนี้ ตอนนี้ว่าวันนี้เขาล็อกแหละ
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ที่ พระมหาธาตุ อะไรก็ไม่รู้นี่ครับ นี่นะครับพระมหาธาตุนภาเมธนิตนอะไรไม่รู้เนี่ยนี่ครับ โอ้ ดูครับเจดีย์พระธาตุอะไรไม่รู้นี่ครับ อืมครับ ดูครับดูดูดู ลูกก็ยาว อ่าเท่าเท่าไหร่ก่อนเลย ฟิลิป หาชมวิวก็ตามนี้กันนะครับนี่มีอะไรบ้างนะครับ
โดนช้อนแกงอ่ะ
<laughs> มาครับมา
เบื่อข้าวที่บ้านไม่กินข้าวโรงพยาบาล
เยอะโอเคดี
เบื่อน้ำเปล่าอยากกินน้ำเกลือ
เช้านี่สวยมาก เช้านี่สวย เช้าเช้าแล้วตอนนี้ เช้ากลางวันแล้วครับ
เบื่อข้าวเหนียว
ก็ไม่มีอะไรมาก <coughs> แค่นั้นแหละ พาชมวิวรอบๆบรรยากาศของอินทนนท์เชียงใหม่เนาะ คือว่า เคยมาเชียงใหม่แต่ไม่เคยมาหลายรอบนะ ก็เลยมีเด็กชายพามาเที่ยวนะครับ ก็มีชายพามาเที่ยวนะครับ ก็วันนี้เป็นไกด์โอเค ขึ้นดงขึ้นดอย
ให้ไกด์พาหลนตลอดทางครับ
ขึ้นดอยขึ้นดอยมันอันตรายนะมันสูงมากเลยครับ ขับรถระมัดระวังนั้นอินทนนท์ก็ออกข่าวนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
ฝากมีฝากเขียงฝากสัตว์ตะไคร้ด้วย
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปบ้าๆบอๆนะครับ แบบไร้สาระไร้สาระวันวันอ่ะ
อยากให้ทำคลิปอะไรก็แนะนำมากันครับผม
ไร้สาระอ่ะ
แต่ละ
ไร้สาระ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 
จะไปเผารถถังลุงตู่อะ
เฮ้ยเดี๋ยวช่องช่องปิดจะไม่ดังเลย มันมีคนดูเลยครับมีแต่คนด่า
ลุงตู่แล้วคนละตู่นะ
โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ